เรื่องขวัญดิบครอบครัวของแตนมีอาชีพหาของป่าและแตนก็เป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านหลังนี้พอเห็นพ่อกับแม่บอกว่าจะไปหาของป่าเธอก็เลยอยากขอไปด้วยซึ่งตอนแรกแม่ก็ไม่ให้ไปแต่ก็ทนลูกอ้อนของแตนไม่ได้แม่จึงยอมให้ไปแต่โดยดีและหลังจากที่ตกลงกันได้ว่าวันนั้นแตนจะไปด้วยแม่เลยบอกให้แตนรีบกินข้าวเพราะต้องออกไปหาเพื่อนที่จุดนัดพบซึ่งพอมาถึงจุดนัดพบเพื่อนๆของแม่แม่ก็พาแตนตรงดิ่งเข้าไปหาเพื่อนทันทีแล้วก็พากันเข้าไปในป่าเพื่อจะได้หาของป่ากันเพราะตอนนั้นเป็นหน้าเห็ดที่เห็ดออกชุกชุมมากแม่กับเพื่อนๆจึงมีเป้าหมายคือการออกไปหาเห็ดนั่นเองส่วนแตนก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรที่เธอขอแม่มาด้วยเพราะไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวแต่พอมาถึงทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันไปเก็บเห็ดเห็นว่านัดกลับมาเจอกันอีกทีประมาณบ่ายโมงแตนก็เลยเดินตามหลังแม่ไปห่างๆเพราะความที่แตนไม่รู้ว่าเห็ดอันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้อันไหนมีพิษแตนเลยบอกว่างั้นเธอไม่เก็บเห็ดละกันเธอจะขอเก็บผักอื่นแทนที่เป็นผักที่เธอรู้จักจากนั้นแตนก็เลยแยกออกมาจากแม่แล้วก็เดินมาเรื่อยๆจนมาเจอดอกกระเจียวซึ่งแตนก็ดูตื่นเต้นมากกับการได้เจอดอกกระเจียวนี้แตนจึงเข้าไปเก็บทันทีและขณะที่แตนกำลังเก็บเพลินๆอยู่นั้นเธอก็เหลือบมองซ้ายมองขวาแล้วเห็นว่าตรงนั้นมีกอไผ่ใหญ่อยู่ห่างจากดอกกระเจียวไปไม่ไกลแตนจึงลุกขึ้นและเดินตรงไปยังกอไผ่นั้นทันทีพอมาถึงแตนก็ก้มลงไปดูว่าในกอไผ่นี้มีหน่อไม้ขึ้นไหมจนกระทั่งมองเห็นว่าข้างในนั้นมีหน่อไม้หน่อใหญ่อยู่ สามสี่ หน่อซึ่งตอนนั้นแตนก็รู้สึกว่าอยากจะกินแกงหน่อไม้อยู่พอดีเธอจึงค่อยๆมุดเข้าไปเพื่อหักเอาหน่อไม้หน่อใหญ่และในจังหวะที่เธอเอื้อมมือไปหักหน่อไม้เธอก็มองเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านกอไผ่กอนั้นไปอย่างช้าๆแตนเลยมองตามไปแล้วก็เห็นว่าคนนั้นคือตาเก่งหมอธรรมประจำหมู่บ้านแตนจึงตะโกนทักไปว่าตามาทำอะไรแต่ตาเก่งก็ไม่ได้หันกลับมาแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรแกเดินหนีไปแบบนิ่งๆส่วนแตนเองก็มองไปแบบงงๆก่อนที่จะรีบหักหน่อไม้แล้วรีบวิ่งตามไปดูเพราะคิดว่าตาเก่งก็น่าจะมาหาของป่าเหมือนแม่เช่นกันและด้วยความเป็นวัยรุ่นที่อยากรู้อยากเห็นว่าตาเก่งมาทำอะไรแตนก็เลยวิ่งตามแกไปแต่พอวิ่งไปจนใกล้ถึงตัวตาเก่งแตนก็สะดุดกิ่งไม้ล้มลงและพอเธอลุกได้แล้วเงยหน้าขึ้นมาอีกทีก็ไม่เจอตาเก่งแล้วแตนก็งงมากว่าแกเดินหายไปไหนแตนก็มองหาแกแต่ก็หาไม่เจอจนกระทั่งเดินมาทางเดิมจนกระทั่งมาเจอแม่กับเพื่อนแม่เดินมาตามพอดีซึ่งพอเจอกันแม่ก็ดุแตนว่าทำไมถึงเดินมาลึกขนาดนี้ แถมยังทิ้งตะกร้าไว้ตรงกอไผ่อีกทั้งแม่ทั้งป้าเป็นห่วงไปหมดพอแม่บ่นจบแตนก็เลยบอกว่าแตนไม่ได้เข้ามาคนเดียวแตนเจอตาเก่งเลยวิ่งตามแกมาด้วยพอแตนพูดจบทั้งแม่และเพื่อนก็ยืนนิ่งแล้วก็มองหน้ากันก่อนที่เพื่อนแม่จะบอกว่าไม่ใช่ตาเก่งมั้งเพราะตาเก่งป่วยหนักนอนอยู่แต่ในบ้านตั้งนานแล้วซึ่งคำพูดนั้นก็ทำให้แตนอึ้งไปเพราะเธอก็คิดว่าเธอไม่ได้ตาฝาดแน่นอนเพราะเธอวิ่งตามหลังตาเก่งไปขนาดนั้นเธอก็ยืนยันว่าเธอวิ่งมากับตาเก่งจริงๆจนเพื่อนแม่อีกคนพูดขึ้นมาว่าหรือจะเป็นขวัญดิบของตาเก่งแตนจึงหันไปมองหน้าแม่แล้วก็ถามว่าขวัญดิบคืออะไรแต่แม่ก็ไม่ได้ตอบอะไรและรีบชวนเพื่อนๆกลับบ้านทันทีและพอมาถึงบ้านแตนก็เจอพ่อเดินมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดพอพ่อเห็นแม่พ่อก็บอกว่าท่าทางตาเก่งจะอยู่ได้อีกไม่กี่วันแล้วมั้งพ่อพูดพร้อมทั้งถอนหายใจก่อนจะเดินเข้าไปกินน้ำในบ้านซึ่งตอนนั้นแตนก็ยืนอึ้งกับคำพูดของพ่อเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะหันไปมองหน้าแม่แต่แม่ก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็เดินหนีเข้าบ้านไปอีกคนจนกระทั่งช่วงเย็นแตนก็ออกไปตีแบดกับเพื่อนและพอขากลับแตนก็ปั่นจักรยานผ่านบ้านตาเก่งเธอก็เห็นว่ามีคนอยู่ในบ้านตาเก่งเยอะมากซึ่งในนั้นก็มีพ่อของเธอด้วยแตนก็เลยจอดจักรยานดูแล้วก็ยังสงสัยอยู่ว่าถ้าตาเก่งนอนอยู่ในบ้านแล้วคนที่เธอเจออยู่ในป่าคือใครและพอเธอจะขับจักรยานกลับบ้านยางรถก็รั่วจนทำให้เธอต้องจูงเอาเธอก็จูงจักรยานเดินมาเรื่อยๆและก่อนจะถึงบ้านแตนก็เหลือบไปเห็นคนเก็บดอกไม้ที่ข้างทางตอนที่เธอมองไปก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่เห็นว่าเป็นผู้ชายแก่ๆใส่เสื้อขาวนุ่งผ้าขาวม้ากำลังเก็บดอกไม้อยู่ที่ข้างทางด้วยความเป็นเด็กที่ขี้สงสัยอยู่แล้วแตนจึงเพ่งสายตาไปจนผู้ชายคนนั้นหันหน้ากลับมามองเธอและพอแตนมองเห็นได้ชัดเธอถึงกับทิ้งจักรยานแล้ววิ่งหนีกลับบ้านทันทีเพราะคนที่เก็บดอกไม้อยู่ก็คือตาเก่งเธอทั้งร้องทั้งวิ่งกลับบ้านโดยที่ไม่ได้สนใจจักรยานจนแม่ได้ยินเสียงร้องเลยวิ่งออกมาดูซึ่งพอเจอแม่แตนก็เข้ามากอดแม่พร้อมกับบอกว่าหนูเจอผีตาเก่งอีกแล้วซึ่งในตอนนี้แตนไม่ได้เล่าแบบปกติเธอพูดแบบคนสติแตกจนแม่ต้องปลอบให้ใจเย็นๆว่าจะเจอผีตาเก่งได้ยังไงก็ตาเก่งยังไม่ตายนี่แม่จึงกอดแตนไว้แล้วพาแตนกลับไปเอาจักรยานโดยที่แม่เดินมาเป็นเพื่อนในขณะเดินแตนจึงเล่าให้แม่ฟังว่าเธอเจออะไรมาอีกแม่จึงถอนหายใจแล้วก็บอกว่าก็น่าจะเป็นขวัญดิบของแกละมั้งเพราะเชื่อกันว่าถ้ามีใครป่วยหนักขวัญดิบจะออกจากร่างทำให้คนทั่วไปมองเห็นขวัญดิบนั้นทั้งๆที่เจ้าตัวเขายังนอนป่วยอยู่นั่นก็แสดงว่าคนคนนั้นก็น่าจะไม่รอดแล้วล่ะและต่อให้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญเรียกให้ขวัญกลับมาก็เหมือนจะไม่ได้กลับแล้วแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะขวัญดิบที่ออกจากร่างไม่ใช่อาการที่เหมือนเสียขวัญทั่วๆไปแต่เป็นเหมือนดวงจิตของคนคนนั้นได้ออกจากร่างไปไกลแล้วพอแม่พูดจบแตนก็ยังงงอยู่ว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นเป็นขวัญดิบของตาเก่งแบบที่แม่พูดเหรอและพอแตนกับแม่จูงจักรยานกลับมาถึงบ้านก็เห็นพ่อมารออยู่ที่บ้านแล้ว พอพ่อเจอแม่ พ่อก็บอกแม่ว่าตาเก่งตายแล้วนะ ตายเมื่อกี้ให้รีบไปอาบน้ำแล้วก็ไปช่วยงานศพแก พอแตนได้ยินพ่อพูดแบบนั้น เธอก็มองหน้าแม่และทิ้งจักรยานมากอดแม่แน่น แล้วหลังจากอาบน้ำเสร็จทั้งพ่อแม่แตนก็ไปช่วยงานศพที่บ้านของตาเก่ง แตนก็ได้ไปจุดธูปไหว้ศพตาเก่ง แล้วก็คิดในใจว่าถ้าขวัญดิบของตาออกจากร่างแล้ว ก็ไม่น่ามาให้หนูเห็นเลย เดี๋ยวก็ช็อกตายกันพอดี แตนก็คิดแบบเด็กๆ พร้อมกับยกมือไหว้ แล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณของแกไปสู่สุคติ